สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปแม่รั่ว นี่นะคะ พลขับของเรา วันนี้เราจะทำคลิปเกี่ยวกับการเดินทางโดยเดินเทรลนะคะ ไปช้างผาด่าน อ้าว say hi say hi แฟง
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Where will you going?
แม่ลัว
แม่ลัว แม่ลัวนะคะ
ไปไปไป
ไปไปไป let's go แม่ลัว อีกประมาณ2 หรือ 3 กิโลนะคะจะถึงแม่ลัวแล้ว ถึงแล้ว นี่นะคะ เราก็กำลังเตรียมตัวนะคะ ดูสิคะอุ้ยใส่ผิดนะคะเนี่ย นอนน้อยค่ะ นอนน้อยแต่นอนนะอีกแล้ว ตื่นเต้นทุกครั้งที่มีทริป ดูสิคะ อุปกรณ์เรา น้ำแค่นี้พอไหม <laughs> ทั้งทริปอะ <laughs> จะเอา cooler มาก็ไม่ไหวนะ
เอาขวดใหญ่ไปสิ เนี่ย
ใครจะเอาไปอะ
ไปข้าวกันนะครับลูก
นี่
กินข้าวยัง
กินแล้วค่ะ
แม่
กินข้าวกับอะไร
ผมเอาสักหน่อยหมู ข้าวหมู
กินข้าวห่อข้าวมาค่ะ แล้วนี่ห่อไปใช่ไหมคะ อันนี้จะหิ้วไปใช่ไหมคะ
เนี่ยกับนี่
ผลไม้
ว้าว
โอ้ ผลไม้ โอ้
มีไม้งามเลยพี่ศักดิ์เอาไม้งามอะ
มีไม้งามด้วยลูกเสือ
ไม่ได้มีอันนี้
เอาไว้ตี
ไม่เอา
ไม่ได้
ตีหนู
ไม้งาม
ซื้อไว้
อ๋อ เลยเอาไม้งามไปใช่ไหมของลูกเสือนะ
ลองก่อน
อันนี้ค่ะ
ก็ไม้งามลูกสาว
อันนี้ค่ะ
ลูกชายทิ้งไว้อยู่
นี่ค่ะไม้เทลค่ะ ไม้เทล
อย่างเท่
ค่ะ
เดี๋ยว
เลยอ่ะ
อย่างที่เดี๋ยวเอาดีดิ นี
นี่แหละนี่ละ
่ นี่ค่ะ
เดินป่า
ไม้เทล
ไม่งามเดินป่า
ไม้เทลทริปนี้นะคะ นี่ ไม้งามลูกเสือเลยค่ะแม
ครูชบา
่
You can <laughs> something different too.
ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมกันอยู่นะคะ
ที่แต่ดูว่า
ตอนนี้เราจะเริ่มเดินทางแล้วนะคะ ไปแล้ว ใครจะเป็นหัวลากวันนี้
เดี๋ยวต้องสลับกัน
ใครจะเป็นหัวลากเดินเทล
นี่คนนี้ผมเป็นหัวละ
นี่ใช่ไหม ใช่ไหม
กันกิ่งไม้ได้ดีเลย
เออถูกต้อง เดี๋ยวเรากิ่งไม้เรา จะไปหาข้างหน้านี่ไม้งามพร้อมนะคะ ไม้งาม ไม้งามพร้อมค่ะ นี่ อันนี้ของจริงนะคะ นี่มืออาชีพโชว์หน่อย
เชิญหน่อยเชิญหน่อยปรับได้ปรับได้นี่
นี่
ราคาไม่บอกเพราะของ จริงของจีน
ของจีน Made in China นี่นะคะ นี่มัวแต่ตั้ง เทล
ตั้งยังไง
ตั้งยังไงคะคือตั้งยังไงคะเราไม่ตั้งค่ะ เราก็เดินไปกับเขาเรื่อยๆนี่
ไม่อยากใช้ยาว
เวลานี้เราสตาร์ท8โมงนะคะ แต่จะไปถึงกี่โมงเดี๋ยวเรามาดูกัน
ไปดูที่ร้าน
มืออาชีพทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ขาไปนี่คึกคักน่าดูเลย
ไม่ต่างเท่าไหร่ไม่ใช่จักรยานขนาดนั้น เวอร์เกินราคาขายในร้านนั่นน่ะ
จะตัดกิ่งไม้
นี่ ว้าว นี่
มันหนาว
สุดยอด สุดยอด
ตากล้องคอย
สุดยอด รู้สึกจะเหนื่อยกว่าใครทุกทุกทริปอ่ะ นี่มาแล้วนะคะ
หมดแล้วมากับคุณสมบัติเก็บภาพได้เยอะแยะเลยเนี่ย
สุดยอด เดี๋ยวเราเดินต่อไปนะคะ เอาละเราก็ เดินทางมาสุดทางหมู่บ้านแล้วเราจะ
สองเขา
เริ่มเดินทางขึ้นแล้วนะคะ โอ้แฟน I'm excited เฮ้ย
ปกติเขาเครื่อง
เขาทำอะไรกันเนาะใส่ อะไรกัน สวัสดีเจ้า ดีค่ะ
ไปมีบุญครับเปิ้ของพระอาจารย์ไปเลย
เจ้า
ตอนนี้อาจารย์อยู่บน
พระอาจารย์
อาจารย์ไปอยู่บน
อ๋อ
มีวินทบาทนะครับ
อ๋อ นี่เราอินทบาท
ครับผม
บ่นี่มาถวายกาแฟถวาย
อ๋อ แล้วเจ้า อันบนกับบ่มี พระแล้วเจ้าพระอาจารย์อยู่นี่
บน
อ๋อ
อยู่บนไปไกลกันพระอาจารย์อยู่บนนะครับไกลก็
ใกล้ๆนั่นแหละ
กิโล
8 กิโล
8 กิโล
8 กิโลทางแบบนี้นะคะ
เราเดินถึงเนาะตอนนี้เนาะ
เมื่อก่อนทางนี้กว่านี้เพิ่งพระอาจารย์เขาได้ปัจจัยมาเขาเลยปรับให้เผื่อเดินได้อะไรได้
โอ้
นี่เดี๋ยวนี้ก่อน
นี่ทาง
นี่ก็เลยนำมาคุยกันอยู่นี่ครับ
ทางรถยนต์
ครับ
ถึงไหนครับได้กี่โล
ถึงได้ประมาณผาย่าประมาณ7 กิโลครับ
โอ้รถยนต์ก็7 โลเนาะ
เนี่ยไล่เดินอีกกิโลนึง
โอ้สบาย
ถ้ารถยนต์นะรถยนต์นะ
เกือบ
มอไซค์จักรยาน
นี่
มอไซค์ก็ถึงเลย
กำลังคุยกันอยู่ว่าอย่าช่วยอย่าหาปัจจัยปรับ อันนี้ขึ้นไปให้แกปรับให้เป็นทางอย่างเงี้ยเดินขึ้นง่ายๆเพราะบางทีมันต้นไม้อะไรมันล้ม
วิ่งจักรยานได้นะเสือภูเขา
ถ้าขึ้นไปแล้วนี่กลับรถกลับยากหน่อยเนาะ
ไม่ถ้าขึ้นไปกลับนู่นเลยมีให้กลับ
อ๋อไปกลับนู่นเลย ถ้าจะกลับกลางคันนี่ไม่ได้
ครับ
ต้องขึ้นอย่างเดียวเลย
มันมีจุดของมันอยู่ละขึ้นไป
อื
แต่ละจุดมันจะมีอยู่ แต่ถ้าไปจุดใหญ่ของรถก็ผาหญ้าที่เกาะ
ผาหญ้า
สบายครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แม่ ไม่ทันเลยเหยียบควายนะ
ควายขึ้นแล้วนะคะ โอ้ไม้งามมีประโยชน์มากเลยนะเนี่ย มีตั้งแต่แรกเลยนะไม้งามเนี่ย โอ้โหได้ใช้
เดี๋ยวเราไปเดิน
นี่ประโยชน์ของไม้งามนะคะเนี่ย นี่ เห็นไหม นี่ดูทางนะคะดูทาง อันนี้คือปรับแล้วตะกี้ ที่ชาวบ้านบอกนะคะ อันนี้คือปรับจากเมื่อก่อนที่ โอ้โหทางขรุขระกว่านี้เยอะ ตอนนี้พระอาจารย์กำลังหาปัจจัยนะคะ ในการที่จะมาปรับถนนแล้วก็ทำให้ถนน ดีขึ้นแล้วก็ คนสามารถเดินได้สะดวกขึ้นค่ะ โอ้ยเริ่มเหนื่อยแล้ว400 เมตรแรก
นะป่ามันง่ายไม่มีอะไรกินแล้วเหรอ
เนาะ กินยังอ่ะ
มันแห้งเลย
ผลไม้ก็ไม่มี มะพร้าวก็ไม่มีเซเว่นปตท.ก็ไม่มี
จะมาเที่ยวป่าทำไมต้องนึกถึงเซเว่นด้วย
ไม่รู้อ่ะเวลาไปไหนก็เข้าแต่เซเว่นนะโอ้ย ถ้าเกิดมีเซเว่นบนนี้นี่สุดยอดเลยนะเนี่ยนะ โอ้ของราคาแบบว่า เป็นร้อยๆอ่ะพันๆอ่ะ
เดินขึ้นอย่างเดียวเลยเนี่ย
เดี๋ยวมีลงครับ นี่ แต่มันรู้สึกจะมีสามเนินสามดอยนะ ขึ้น
เราเดินไปอย่างเดียวเลยนะ เราไม่เดินแบบนั้นนะ
เดินอย่างเงี้ยทางเนี้ย
เดินไปเดินได้ไหมเกือบโลแล้ว
ได้ลำบากนะ
มีอะไรทำแล้วอ่ะ ทำหมดแล้ว
อย่างใช่ไหม อันนี้คืออะไรใบเมี่ยงเหรอไม่ใช่ ใบเหรอ ใบมันเป็นอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่
กาแฟมั้งนี่เนี่ยมันมีเม็ดเนี่ย
นี่
นี่
ไม่ใช่ครับอะไรอ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
ดูนี่เม็ดนี่
มันคืออะไร
เวลาเขาเด็ดต้นยอดอ่อน
กาแฟกันนี่
นี่มันแก่แล้ว
อ๋อ
เมี่ยงเหรอคะ
เมี่ยง
อ๋อใบเมี่ยงใช่ไหมใบเหรอเขาเอาใบเหรอ
ใช่
ยอดเขาจะเป็นยอดออก
ยอดมันแล้วเขาไปเคี้ยวไง
เดี๋ยวใบนี่มันก็จะร่วงไปแล้วก็
อ๋อ
เคยเห็นไหมที่ชาวบ้าน
ต้องเอาไปหมักไปดอง
เอาไป
ไม่เราเห็นแต่ใบใหญ่ๆที่เขาแบบนั่นไงเราไม่เคยเห็นใบเล็กๆแบบนี้
กินแล้วมันเหมือนชาเนาะมันมีคาเฟอีนเนาะ กินแล้วบัลลับคนเฒ่าที่คนเฒ่ามันกินกันนะ
เจ้า
เพิ่งรู้สมัยก่อนเขาก็เจ้าหู
ไม่เคยสักเตี้ยน่ะ เคยเห็นแต่ว่าใบใหญ่ๆที่เขาห่อกับใส่เกลือใส่อย่างนั้นน่ะเมี่ยงเจ้านั่นน่ะ
อันนั้นใบชะพู
ไม่ใช่ ใบมันมีใบเมี่ยงอีกอย่าง
คำใบชะพูครับ
นั่นใบชะพู
Steam it and then dry, dry.
ตอนนี้จะ2 กิโลแล้วนะคะ กับ2 โลละ ทางก็ยังเป็นแบบนี้อยู่
ทางน่าจะไม่สะดวกมันเป็นทางเดี่ยว
แต่ก็เดินได้ค่ะ
มีโอกาสหลงได้
ไม่ถึงกับ
ทางเดินในป่า
ลำบากมาก แต่ก็ทางชันขึ้นเรื่อย
ไม่ถึง
ๆ เราจะเดินประมาณ 5-6 กิโลนะคะ อันนี้กิโลที่2
แต่มันเป็น
ก็ยัง คุยกันสนุกสนานอยู่ชิว
เอาเลยตัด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 ไป
ๆเจอทางแยกสองทาง แต่ตอนนี้ ดูเริ่มดูกันแล้วนะคะ เข็มทิศ ดู Google Map จะไปทางไหนดี ตอนนี้ดูกันใหญ่ เอาค่ะ หัวลากค่ะ หัวลาก <laughs> หัวลากเดินเที่ยววันนี้ค่ะ หลงไม่หลงนี่ต้องโทษคนนี้เลยนะคะ
ลงใช่ไหม
ลง
ลงใช่ไหม เนี่ยมันต้องขวานะตรงนี้เนาะ
ถ้าขวาเป็นยังไง
เนี่ย
ถ้าซ้ายเป็นยังไง
ซ้ายก็
ก็จะขึ้นไปอย่างนี้
ห
ขึ้นหรือลงเอา <laughs> ตอนนี้เริ่มจะตีกันแล้วนะ หัวลากครับ หัวลากอ้าวขึ้นหรือลงอ่ะลองดู
มีสองอย่าง
ลอง
ไปศูนย์ปฏิบัติธรรมอันนี้ทางเก่าไปทางสวนเขา
เหรอจริงเหรอวิเคราะห์อ๋อนี่วิเคราะห์จากนัก ปฏิบัติธรรมมานะ <laughs> ผลการวิเคราะห์จากนักปฏิบัติธรรม
จากสูงสุดมันก็น่า
ตอนนี้ปักเป็น
ซ้ายนะ
สัญลักษณ์ไว้
เราไปดูตำแหน่งมันก็น่าจะได้
ลองตรงนี้
ลองตำแหน่งสีฟ้าเรามันตามเส้นทาง
เอาละมันจะแยกตรงนี้ค่ะว่าเราจะไปทางไหน
รอยมอเตอร์ไซค์นี่ถ้าต้องอยู่เส้นนี้
เราไปทางซ้ายนะคะ ถ้าทางขวาลงนี่เราขึ้นมา ก็ไม่แน่ใจว่าจะไปถูกหรือเปล่าแต่ก็ จากการวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์ ทางปฏิบัติธรรมแล้ว <laughs> บอกว่าน่าจะมาทางนี้
สังเกตนะ
นี่มีการสังเกตด้วยนะคะ
แล้วครับถูกแล้ว
ถูกแล้วโอเค
ผมสังเกต
นี่สังเกตเลยนะครับเนี่ย
นี่
นี่ใครสังเกตเลยนะครับเนี่ย
ดูรอยรถเลย
ดอกไผ่ครับดอกไผ่
อันนี้คือดอกไผ่นะคะ
คือไผ่ข้าวหลามพอดี ถ้ามันออกดอกแล้วมันก็จะตายทั้งป่านะ
ชาเอาพี่น้องเปล่า
ฮะ
ตัดหน่อไม้
มีหน่อไม้ด้วย
This is the special phenomena. Really? Because when they flower, they will die all the bamboo. You see? It will die all the bamboo.
หมายถึงว่าถ้ามีออกดอกหมดนี้
มันก็เหมือนเพลงดอกไผ่ของคาราบาว
มันก็จะตาย
ดอกไผ่บานมันก็จะตาย
ตายหมายถึงว่าตายทั้งป่า
ทั้งไม่
หรือว่าตายเฉพาะต้นใช่ไหม
ไผ่ข้าวหลาม แต่ถ้าไผ่อื่นมันไม่ได้ออกดอกก็ไม่ตาย
อ๋อ อันนี้คือไผ่ข้าวหลามนะคะ ที่ว่าออกดอก
It's special.
ถ้ามันออกดอกหมดเนี่ย มันก็จะตายแหละ เออ แปลกเหมือนกันนะคะ เพิ่งรู้นี่
Going to die after flowering.
ตอนนี้เราก็มาหยุดตรงทางแยกอีกแล้วค่ะ ไม่รู้จะไปข้างบนหรือข้างล่าง
ชีวิตมีทางแยกเยอะไปหมดแล้ว ต้องเลือกให้ถูก
ตอนนี้เลือกให้ถูกทางนะคะ
ไปทางนี้ดีกว่า
ตอนนี้มีคนเสี่ยงขึ้นข้างบนบอกว่าไปไม่ได้ก็ต้องลงข้างล่างค่ะ
เขากันไฟป่าหรือเขามากางเต็นท์นอน
เนี่ยเขาถึงว่าหลงกันเนาะบางทีไปทางผิดอ่ะ
เราไปนี่ก็เลี้ยวขวานะขวาเข้าไป เขาจะหลงไม่ได้เลยนี่
บอกว่าเรามาผิดทางนะคะ
ไปเนี่ยมันก็จะลงบ้านน้ำกายก็ได้ ลงบ้านน้ำกายไปนู่นแล้วก็อ้อมไปช่อแฮก็ได้นี่แหละ
โอ้เส้นนี้นะ
แต่เดินลง ตรงลงไปน้ำห้วย แต่อาตมาเดินไปบ้านน้ำกายมัน2 ชั่วโมง
อ๋อก็ไม่นาน แต่ว่าทางก็
ทางแบบนี้ไหมแบบนี้
ทางแบบ ไปอย่างนี้แหละ
นี่เลยนะ
ไปมัน
มี
จะเห็นวิวตรงนั้นน่ะ อันนี้มัน
ได้อยู่มันเป็นหน้าผาอยู่อย่างนี้แล้วก็เป็นวิวมองเห็นผาแดง
เดินลงไปเลย
เดินมานี่ก็ได้เดี๋ยวจะบอกแต่ว่าเดิน
แต่ใช้เวลานานไหมครับ
ประมาณ อาตมาเดินก็เป็น5 นาที10 นาทีก็ถึง
อ๋ออ้อมที่ว่าอ้อมเนี่ยนะครับ
เดิ
ไม่นาน
ไปแล้วก็เดินขึ้นมานะ
โอเคได้
ค่ะ
รบกวนพระอาจารย์หน่อยครับ
พระอยู่นั่นแล้ว
ครับผมไปกราบพระซะหน่อยนะครับ
มีศาลาอยู่ข้างล่าง
ไปไหนไม่รู้ล่ะเดินตามไปกัน เดินตามไปกัน
ธรรมดาต้องจำวัดอยู่ข้างล่าง
แต่ว่าชาวบ้านเที่ยวอยู่ครับผมเนาะเขาไปรู้ใจกันได้อยู่เนาะ โอ้ยหมอไม่ต้องชงแล้วกาแฟหมอเอ้ยเอาอม อมไว้
กาแฟ
กาแฟบิน
กาแฟนะคะนี่เม็ดกาแฟ นี่แอบขโมยเขาอีกนะ
อาจารย์อนุญาตแล้ว เนี่ย
ขออนุญาตอมนะไม่ได้ กินเป็นน้ำไม่ได้เราต้องกินแบบนี้
Yeah. You have to try.
เราจะลองชิมดูนะคะ
อาจารย์ได้ขยมไปนะ
สุดยอดเลย
วิท
โอ้โห
กินได้เลยเหรอ
ปะโถ
กิน
ได้เลย
Warm.
หวานหวานหวาน
หวาน
เนี่ย
Mm.
He invite us?
Yes. And he will lead us
Really?
To the right way.
ธรรมชาติ
Really good place?
Yes.
นี่โอ้
This is not really the wrong way, but it's the long way, the long way.
Okay.
อ๋อหมัดเยอะ
หมัดอ๋อหมัดเยอะ
หน้าแรงหมาอย่างนี้หน้าแรงมันก็กระโดดปุ๊บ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 เลย
ไม่เป็นไรครับผม เอายืนๆนี่แหละไม่ได้นั่งแล้วครับ
พระอาจารย์ต้อนรับดูแลดีมากนะคะ ปูเสื่อให้ญาติโยมมา
นี่นะ
Oh, wonderful, huh?
ตรงนั้นผาแดงที่มองเห็นผา
ไหนไหนผาแดงครับอาจารย์
นี่ไง
ตรงนี้อ๋อนี่ผาแดง
ผาแดง
ผาแดงเนี่ย
ไหนตรงไหน
ช้างผาแดงช้างผาแดงก็คือ ช้าง
Take your time, huh? Take your time.
มองขึ้นมานะ
I want to have a beautiful picture together with the monk.
ใช่ โอ้
โอเค
ช้างผาแดง
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง
คุยได้สักพักหนึ่งนะคะ เราก็ขอพรจากพระอาจารย์แล้วก็เดินทางกันต่อค่ะ
ทางลงทางลงนะคะ ต้องมีดิสเบรกคนมีไม้ก็ใช้ไม้ คนไม่มีก็ดิสเบรกในตัวนะคะ ยังจะแวะกินกาแฟอีกตอนนี้แวะกินกาแฟข้างทางนะคะ นี่ติดใจในรสชาติกาแฟ
กาแฟแม่ลัวนะ
แม่ลัว กาแฟแม่ลัว นี่รสหวานกินง่าย
แดงๆเนี่ย เราไม่ต้องต้มละที่เขาไปต้มกาแฟแท้เลยนี่
เราไปทางนี้แล้วก็เดินลงตะกี้ใช่ไหม มันลงทะลุได้อะ
รู้ได้
เอาละครับนี่ Very good เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมแหมนึกว่าจะมีท่ายากลงมาซะอีกไม่มีนะคะ ผิดหวังนิดหน่อยไม่มีท่ายากเดินต่อไป เผอิญหลงทางนิดหน่อย นิดเดียวก็ดีนะ หลงก็ได้เจอพระอาจารย์ก็รู้ว่ามีสำนักพระอาจารย์อยู่ตรงนี้นะ
ช่างภาพบอกสักนิดนะครับ
ยังมีบุญได้ทำบุญกับพระอาจารย์อยู่ นี่โหทางลงนะคะ เนี่ย ทางลงอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ลงจริงๆ อันนี้ลงจริงต้องวิ่งเทรลลงค่ะ โอ้โห โอ้โห เมื่อกี้เราทางแยกตรงนี้ใช่ เรากลับมาอยู่ทางแยกตะกี้นะคะ เนี่ยเราต้องเดินลงตรงนี้ไม่ใช่ขึ้นไป
บททดสอบไขข้อ
ไขข้อ ทางเริ่มยากขึ้นนิดหน่อยแล้ว ในกิโลที่3ขึ้นกิโลที่3นะคะ ตอนนี้เริ่มหาไม้กันแล้ว นี่ทางลงนะคะ นี่ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้โห นั่นได้ยากหนึ่งคน
ทันไหม
ทันทันสุดยอดสุดยอดได้แล้วท่ายากโอ้โห
อย่า
เพิ่งสิ เมากาแฟบอกแล้วอย่าดิฟจะกาแฟเยอะ ทันอยู่แล้วเรื่องแบบนี้ไม่ต้องกลัวทันอยู่แล้ว
I think we eat some other beans. No coffee beans, but
Coffee beans. โอเค
นี่มันเลื่อนไปดีนะ
ไม่มีดอกไง
ต้องถอยรองเท้าร
องเท้าเทลแล้ว รองเท้าเทลต้องมา
We have to call the ambulance.
ฮัลโหล ฮัลโหล Help me please.
My friend fall down.
ใกล้จะถึงจุดสูงสุดของช้างผาด่านแล้วนะคะ แวะเข้าห้องน้ำกันสักนิดนึง
และน้ำที่ใช้ในการ อุปโภคบริโภค <laughs> ก็คือน้ำฝนนะคะ นี่ไม่มีน้ำประปานะ แต่ว่าเก็บกักจาก น้ำฝนค่ะที่นำมาใช้ในห้องน้ำหรือมาใช้ล้างจานหรือทำอะไร
มีน้ำออกตลอดครูบาอาจารย์ท่านจะไปอยู่ที่น้ำ
นี่นะคะ นี่นะคะ นี่ เราก็อยู่ข้างบนยอด ก่อนที่จะถึง ช้างผาด่านนะคะ นี่ยังไม่ถึงนะ ข้างล่างอยู่ต้องเดินไปอีก2 กิโลนี่ ใช่
ไปเลยไปเลยไม่ต้องห่วง
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ ค่ะ โอ้
แล้วเราก็เดินต่อนะคะใกล้จะถึงแล้วค่ะ
สบายเลย Good morning.
โอ้มอเตอร์ไซค์รองรับมอเตอร์ไซค์
วิ่ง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 อย่างพี่ตูนวิ่งอย่างพี่ตูน วิ่ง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  วิ่งอย่างพี่ตูน โอ้ยวิ่งอย่างพี่ตูน วิ่งอย่างพี่ตูน สุดยอด สุดยอด
สุดเลย ของจริงอะ ของจริงจริง
นี่ มาทีหลังวิ่งมานะคะ เอ๊เข้าเส้นแล้วเข้าเส้น <laughs> อ้าวไปไหนมาทำไมเพิ่งมาเจอกันนี่ อ้าวเดินต่อค่ะ วิ่งเพื่อน้องใช่ไหมน้องอะไรน้องนักศึกษา ถ้ำใช่ไหม อันนี้คือถ้ำใช่ไหม ใช่เหรอ ไปเลยค่ะได้ค่ะ สบาย สบาย ครับ หุยสะ
ไหวก็ ดึงก็ ดึงก็ สู้ความแข็งแรงกันแล้ว
ยอดยอด ตรงนี้คือช่องลมนะคะเนี่ยจะต้องเดินลงไปข้างล่างอีกค่ะ เนี่ยตอนนี้พระอาจารย์ก็เดินนำไปให้พวกเราเดินชม ช่องลมนะคะเนี่ยค่ะ ข้างล่าง นะคะเดินลงไป
ลงไปไหน
ไปดูช่องลม หมูพระอาจารย์นำทางเลยนะคะ
ดูธนูลม
บรรยากาศภายในถ้ำนะคะ เย็นสบายดูข้างบนดู นี่พระอาจารย์ จำพรรษาอยู่ที่นี่
คนเยอะไปเที่ยวที่เนี่ยเที่ยว
นกพิราบ